สวัสดีครับ EP นี้ก็มาพบกับผมพรานหมีนะฮะหลังจากที่ เมื่อช่วงเช้านะครับผมได้ไปหากอยนะครับผมหากอยกับพี่ๆพี่ทอมนะฮะแล้วก็ทีมงานขุดจิโร่นะครับ ในช่วงบ่ายแบบนี้นะครับผมก็เลยจะมา หาใบไม้นะครับผมใบไม้ก็คือใบไม้ที่จะเอาไปแอบกระท่อมสามมือของผมนะครับผมเอาไปทำเป็นฝานะครับผมฝากระท่อมนะผมก็จะใช้ไม้จิกนะฮะนี่ ไม้จิกไม้ซาดนะผมไม้ซาด ก็จะเอา ใบที่มันแก่ๆนะผมจะเอาใบที่มันแก่ๆนะแล้วก็ใหญ่ๆพอที่จะเอาไป แปะใส่อัน ไหมของผมนะครับนี่ วันนี้ก็จะเอาไปประมาณกระสอบหนึ่งครับผมเนี่ยกระสอบหนึ่งก็น่าจะพอนะผมน่าจะพอนะ ก็จะเอาใบที่มันสวยๆหน่อยนะผมสวยๆหน่อยนะครับเนี่ย ใบใหญ่ๆแบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะผม ใหญ่ๆใช้ได้เลย อันนี้ก็คือหลังจากที่ฝนตกนะผมเมื่อกี้นี้นะครับผมฝนตก นะครับตกอีกแล้วนะวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว ก็ยังไม่หายหวัดอยู่นะผม ฝนก็ตกก็ถ้าแข็งก็เปียกนะผมถ้าแข็งก็เปียกผมก็เลยอยู่ที่กระท่อมก่อนที่จะมาตรงนี้นะฮะ ไป ฝนตกก็แดดออกนะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะเก็บใบไม้ละต้องรีบๆนะผมต้องรีบๆนะ กลัวไม้ของผมที่กระท่อมมอดกินผมต้องรีบเอาไปทำแล้วก็ไปติดนะครับผม เอาต้นนี้เลยนะผมต้นนี้เลย ก็จะเด็ดเอาเลยนะครับผมเนี่ย เด็ดเอาเลย ก็เลือกเลยนะครับ จะเอาใบไหนสวยๆ จริงๆเขาก็ใช้ใบแก่ๆมันนะผม แต่ว่าถ้าเป็นใบแก่ๆมันจะใบเล็กนะผมมันจะเล็กนะผมก็เลย เอาใบอ่อนบ้างแก่บ้างสลับกันไปนะครับ อ่อนบ้างแก่บ้าง จะให้มัน ติดตั้งง่ายต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะผมต้องเอาไปแช่น้ำนะ ผมก็น่าจะไม่ได้แช่แหละน่าจะ เอาไปติดเลยนะครับ ก็ยังเปียกน้ำฝนอยู่เลย ก็สวยอยู่ครับผมสวยอยู่นะสวยที่แปลว่าสวยนั่นแหละ ก็จะเด็ดเอาขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะครับ รวมๆกันแหละ ถ้าไม่เอาขาดเลยมันก็น่าจะไม่มีนะครับ อู้ฝั่งทางนี้ก็ใบใหญ่เหมือนกันครับผมเนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะ แต่เสียดายครับผมเหมือนมันมี แมลงมาเจาะนะครับ โอ้น้องหมาผมก็มาแล้วผมนี่ตามมาที่หลังของผมนะ มานี่เร็ว วันนี้ไม่มีขนมมาให้เลยนะครับไม่คิดว่าน้องจะตามขึ้นมานะ น่าจะดมกลิ่นของผมขึ้นมานะครับ ไปไหนไปกัน ก็ยังดีที่ มีน้องหมาไปด้วยนะครับ ก็จะได้อุ่นใจนะ ก็จะได้อุ่นใจ น้องมอมแมมก็ได้เสียไปแล้วนะครับผมก็เสียใจมากๆเลยน้องโดนรถนะครับผม โดนรถเหยียบนะ ก็ได้จากผมไปแล้ว แม่ผมก็ร้องไห้เลยนะผม แม่ผมคิดถึงหมานะ ร้องไห้อยู่ประมาณ3 วันนะ ผมก็ว่าจะ หาตัวใหม่มาให้แกอยู่นะครับหาตัวใหม่มาให้แกอยู่ แต่เป็นพันธุ์เชื่อว่าตัวเล็กแกชอบนะครับแต่ราคาก็สูงเกินนะผมเชื่อว่านะ ตอนนี้แกก็ยังซึมเศร้ากับน้องมอมแมมอยู่ ก็เลย น่าจะ หาตัวมาทดแทน เอาที่มัน ราคาไม่แพงนะผมแต่ก็น่าจะไม่มีแหละเชื่อว่าขั้นต่ำมันก็ 3-4 พันขึ้นนะผม ไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวหาตัวที่มันถูกๆนะผม ให้แม่ทำใจไปก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศมันหนาวนะครับน้องหมาก็จะออกไปอาบแดด ตรงข้างบ้านนะครับ ไปผมก็จะ ขออนุญาตเก็บใบไม้ก่อนนะครับ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเก็บไปมันไม่ถนัดนะครับผมก็เลยจะรีบๆเก็บนะครับจะได้เสร็จไวๆจะได้เอาไปติดตั้งไวๆนะ นี่เก็บแป๊บเดียวก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ มา ตอนนี้ผมก็ได้ใบไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเอาไปใส่กระสอบเลย ก็จะเรียงจัดสวยๆนะฮะ ถ้าเราไม่เรียงไม่สวยนะครับมันจะแตกใบไม้มันจะแตกนะผมมันก็จะทำยากมันก็จะยัดลงไปเลยแบบนี้ ก็จะเรียงสวยๆเลยนะครับ แดดก็ร้อนเกินนะครับช่วงนี้ หลัง ฝนตกแดดออกนี่มันก็จะร้อนนะฮะ เด็ดแป๊บๆเดียวเต็มกระสอบนะผม นะ น้องหมาก็มาช่วยเก็บด้วยนะครับผมเนี่ย ไม่รู้ว่ามาช่วยเก็บหรือว่า มายืนดูนะครับผมเก็บเสร็จปุ๊บ มาหาปั๊บ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระท่อมเลยดีกว่านะครับผม นี่ ได้หนึ่งกระสอบ เดี๋ยวไปกระท่อมกันเลยดีกว่า รถผมก็ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะผม เต็มอัด นู่น บรรทุกจริงๆ ตอนนี้ก็มาถึงกระท่อมสามเมินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ เอาผากระตาดนะผมที่ผมสานมานะจะมาแอบใบไม้นะผม มันจะมี2แผ่นนะผมก็จะ ทำใบหนึ่งก่อนนะผมทำแผ่นหนึ่งก่อนอีกแผ่นหนึ่งแล้วค่อยมาประกบใส่นะครับ ตัวนี้ก็ออก อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่เก็บมานะผมก็จะเอาออก ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเอาออกหมดกลัวมันเหี่ยวนะฮะก็จะเอาไว้ในกระสอบครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะใช้ ใบ ตรงนี้แหละไปเหน็บใส่นะฮะ ไปเดี๋ยวเรามา เหน็บกันครับผม รีบทำนะฮะเดี๋ยวฝนตกลงมาอีกมันจะไม่ได้ทำงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผม ป่วยแต่ก็ต้องทำงานนะฮะ มันก็จะ หายเร็วขึ้นนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าออกมาทำงานแล้ว น่าจะหายเร็วขึ้นกว่าเดิม น้ำหนักก็ลดประมาณ2โลนะครับผม น้ำหนักลด2โล มาใส่ใบแรกกันเลยครับผมโอ้ยนี่ ก็จะเลือกใส่แบบนี้เลยนะครับผมก็จะ เหน็บใส่ข้างๆนี้นะฮะ นี่ ก็จะเหน็บทีละใบทีละใบทีละใบไปเลยนะครับ เอาไปตามร่องก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาใส่ ที่เหลือต่อนะครับ เหน็บลงไปเลยครับนี่ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะ แล้วเราค่อยมาเหน็บใส่อีกแผ่นหนึ่งครับผม ก็จะเหน็บแบบตรงนี้ใส่นะครับผม เนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะเอาลายแบบไหนนะฮะ เรียบร้อย นี่ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำมาประมาณ 5% แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าใบไม้จะพอหรือเปล่านะ ตอนแรกคิดว่าโอ้โหกระสอบหนึ่งน่าจะพอนะครับ ที่ไหนได้โอ้โห นี่ครับผม ผมก็จะทำ สลับกันไปเรื่อยๆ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 นะฮะเดี๋ยวมา ดูมาลุ้นกันตอนที่มันเสร็จก็แล้วกันนะครับผมเนี่ย ที่ผมใส่ไม้นี่ก็คือ ใส่ไม้เหน็บนะครับผมนี่งัดขึ้นมาเหน็บนะ กันเวลาลมพัดนะครับผมลมพัดใบไม้มันจะได้ไม่หลุดออกไปจากไม้ของเรานะครับมันจะได้ไม่หลุดนะ ผมก็เลยต้องใช้วิธีด้วยการเหน็บสอดใส่นะฮะ เราก็จะเอาอีกไม้อีกแผ่นหนึ่งมาประกบอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงและทนกว่าเดิมนะครับ ระยะเวลา ในการใช้งานก็ หลายปีอยู่นะผมถ้าทำดีๆนี่น่าจะหลายปีนะครับ ขั้นต่ำก็2ปีขึ้นไปนะครับ โอ้ย ตัวไหนที่มันขาดก็เอาออกเลยนะผมเนี่ยอย่างตัวนี้มันขาดก็ออกไป เสร็จเรียบร้อยครับไป1แผ่นนะฮะนี่ใบไม้ผมก็เหลือแค่นี้นะผม ใบไม้น่าจะไม่พอนะครับผมใบไม้ไม่พอนะผมน่าจะ ไปเก็บมาเพิ่มอีกนะครับไปเก็บมาเพิ่มอีกนะเพราะว่าจะต้องมาใส่ ตรงนี้นะผมต้องมาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเหน็บใส่ตรงนี้แล้วก็จะเอามาประกบกึ๊บใส่กันแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะผมพอเสร็จปุ๊บก็จะเอาขึ้นตรงนี้เลยนี่ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับแต่ว่า ใบไม้ของผมนั้นไม่พอนะฮะ ก็น่าจะไปหาเก็บเอาตรงนี้แหละนี่ ตรงแถวแถว สวนนะผมแถวแถวสวนแถวป่าตรงนี้แหละ นะครับน่าจะพอมีให้เก็บอยู่นะ เนี่ย แต่ตรงนี้ก็น้อยเกินนะผม แต่ไม่เป็นไรนะผมก็หาเก็บเอาไป ตื่มๆกันนะครับ ตอนนี้คือมาเก็บใบไม้เพิ่มนะผมเนี่ย ก็จะอยู่ ใกล้ๆนี่แหละ เป็นสวนลุง นะครับ ที่อยู่ข้างๆกับ กระท่อมสามหมื่นนะผมก็จะเก็บตรงนี้แหละเก็บง่ายดี นี่ก็จะเอาไม่เยอะนะผมก็ เก็บตรงนี้ก็น่าจะพอนะครับ อีกประมาณสัก100 ใบก็พอแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปเก็บกันเลย ใบตรงนี้คือใหญ่มากครับผมเนี่ย นี่คือใหญ่มากเลยนะ น่าจะเป็นใบอ่อนของมันนะครับ โอ้เด็ดยากมาก ข้าวนี้ก็จะเป็นข้าว นาโคกนะครับมันก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะน้ำก็ไม่มีนะผมตรงนี้น้ำไม่มีนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บใบไม้ก่อนนะครับผม เก็บมือข้างเดียวมันไม่ถนัด ไป เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับผม มาถึงกระท่อมสาวเมินแล้วนะฮะ ลุยกันเลยนี่ ใบไม้ก็น่าจะพอนะครับผม รอบนี้เยอะมาก ว้าว อันนี้คือมีแต่ใบ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย ใบใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะ ผมก็จะเว้นตรงกลางไว้นะครับผม ทำเป็นหน้าต่างนะทำเป็นหน้าต่าง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะได้ผลงานมา เป็นชิ้นแบบนี้นะครับผม ชั้นแรกก็จะหนาหน่อยนะครับผม นี่ชั้นแรกผมก็จะเอาหนาหน่อยนะครับ ลายสวยมากนะชั้นแรก อันนี้จะเป็นชั้นที่2นะผม อันนี้จะเป็นชั้นที่2นะที่ผม เอามาทับแล้วก็จะไปใส่ฝานะครับผม วันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ทำ ขึ้นฝานะครับผม ต้องรีบขึ้นไปหยอดน้ำกรดยางนะครับ ดูนั่น ฝนนะผม ครึ้มฝนมาอีกแล้ว ผมกลัวฝนตกนะครับ ก็เลย ต้องรีบนะผมต้องรีบขึ้นไป สวนยางก่อนนะครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะผมนู่นละน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่อย มาตีขึ้นฝานะผมน่าจะมาตีขึ้นฝาพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามได้รับชมจนจบคลิปนะผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ยฝนนะครับฝน ทำอะไรก็ เร่งๆรีบๆนะฮะ มาอีกแล้ว